ตำนานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ปราบผีนางตะเคียน เมื่อครั้งที่หลวงปู่เอี่ยมยังอยู่ เขาเล่ากันว่า ภายในวัดมีต้นตะเคียนอยู่มากมาย และทุกค่ำคืนจะมีชาวบ้านพบเห็นดวงวิญญาณของนางตะเคียน มาห้อยหัว แลบลิ้นปิ้นตาหลอกชาวบ้านอยู่เสมอ จนชาวบ้านแถวนั้นไม่กล้าเข้าใกล้ เรื่องราวมากมายเดือดร้อนไปถึงหูหลวงปู่เอี่ยม อยู่มาวันหนึ่ง ท่านจึงเดินไปที่หน้าต้นตะเคียน แล้วก็พูดอยู่คนเดียวว่าให้เลิกทำสิ่งนี้เสีย หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบไป หลายคนที่เคยเจอผีนางตะเคียน ก็เริ่มไม่ค่อยเจอเจอกัน แต่ยังมีเรื่องราวให้พูดกันอยู่บ้าง การเวลาผ่านไปจากเรื่องปากต่อปากกลายเป็นเรื่องการนินทา จากการนินทากลายเป็นการจับกลุ่มคุยกัน เรื่องราวของผีนางตะเคียนกลับมาลือลั่นกันอีกครั้งในหมู่บ้านทำให้เดือดร้อนไปถึงหลวงปู่เอี่ยมอีกครั้ง ท่านจึงตัดสินใจเดินไปที่หน้าต้นตะเคียน ถอนหายใจหนึ่งครั้ง ในวันนั้นเองเป็นวันที่ท้องฟ้าเงียบสงบ แต่วินาทีที่หลวงปู่เอี่ยมยืนหน้าต้นตะเคียนนั้น กลับมีเมฆฝนสีดำปกคลุมไปบนท้องฟ้า ท่านพนมมือขึ้นมา และยืนภาวนาอยู่เพียงครู่เดียว หลังจากนั้นท่านก็เป่าเข้าไปที่ต้นตะเคียน ไม่เกินอึดใจ ได้ยินเสียงร้องไปทั่วรั่นสนั่นทุ่ง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเห็นกับตา ได้ยินกับหู และลือลั่นกันไปต่างๆนานาถึงอิทธิฤทธิ์ของท่าน หลังจากนั้นไม่มีใครเคยเห็น หรือว่าถูกผีนางตะเคียนตนนี้หลอกอีกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราวังพระเครื่องด้วยครับ